อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับสำหรับวันนี้พบกับคุณครูนัสรุดดีนอีกครั้งหนึ่งในวิชาการงานอาชีพ ในหัวข้อเรื่องการแต่งกายให้เหมาะกับสถานที่นะครับ การแต่งกายให้เหมาะกับสถานที่นั้นนะครับ ในชีวิตประจำวันของเราต้องทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆ ซึ่งเราควรแต่งกายให้เหมาะสมและถูกกาลเทศะนะครับ ในขณะที่อยู่ในบ้านนะครับ ที่อยู่ในบ้านนักเรียนก็ควรที่จะสวมเสื้อผ้าที่สบายนะเนื้อผ้าที่เหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับ อย่างเช่นเสื้อคอกลมกางเกงขาสั้นก็อยู่ได้นะที่บ้านนะครับ ต่อไปก็ไปอยู่ที่โรงเรียนนะนักเรียนแต่งกายอย่างไรครับที่โรงเรียน ก็แน่นอนอยู่แล้วนักเรียนจะต้องใส่ชุดเครื่องแบบของนักเรียนนะครับที่สะอาดเรียบร้อยและถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนนะครับชุดนักเรียนที่โรงเรียนก็จะมีชุดนักเรียนชุดลูกเสือชุดพละใช่ไหมครับโอเคต่อไปนะครับ เที่ยวนะครับสมมติว่าเราจะไปเที่ยวทัศนศึกษาซึ่งทางโรงเรียนก็จะจัดทุกปีนะครับ ปีนี้โควิดก็ไม่น่าจะมีการเที่ยวได้อีกนะต้องรอเวลานะครับการเที่ยวนะครับเราก็ควรที่จะสวมเสื้อผ้าให้เหมาะกับสถานที่ที่เราไปเที่ยวเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเราไปทะเลนะครับก็ควรที่จะสวมเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย เช่นเสื้อกล้ามเสื้อยืดนะครับส่วนกางเกงนะครับกางเกงเราในฐานะที่เราเป็นมุสลิมนะครับเราที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะใส่กางเกงขาสั้นได้นะเราก็ต้องใส่กางเกงที่ขายาวแต่ว่าเป็นเนื้อผ้าที่สบายนะใช้เนื้อผ้าที่สบายนะครับไม่ร้อนนะครับแล้วก็ควรที่จะใส่สวมหมวกใช่ไหมครับเพราะว่าแดดมันร้อนเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับหากลงเล่นน้ำก็ควรที่จะใส่ชุด ที่เราสามารถที่จะลงน้ำได้ นะครับ โอเคนะครับแล้วก็อาจจะมี สวมอย่างอื่นอีกก็แว่นกันแดดนะเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นการไปเที่ยวทะเลเนาะ ดูสถานที่ต่อไปเราไปสวนสัตว์ สวนสัตว์ แน่นอนอยู่แล้วถ้าเป็นสวนสัตว์ก็จะต้องร้อนก็เหมือนกันคล้ายๆกับไปเที่ยวทะเลนะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่เราสามารถที่จะเดินคล่องแคล่ว แล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับ ต่อไปก็ไปเที่ยวชมวัดหรือสถานที่สำคัญอย่างของเราก็จะเป็น นักเรียนจะเป็น นับถือศาสนาอิสลามนะครับ 100% เนาะ นักเรียนก็จะต้องเวลาไปมัสยิดนักเรียนจะต้องสวมเสื้อผ้าอย่างไรนะครับ ก็แน่นอนจะต้อง ปิดเอารัตนะสำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ ดูการชมวัดก่อนนะครับสถานที่สำคัญควรแต่งกายสุภาพผู้หญิง ควรที่จะนุ่งกระโปรงยาวหรือกางเกงขายาว สวมเสื้อที่มีแขน สวมรองเท้าหุ้มส้น ผู้ชายนะครับ ควรที่จะสวมเสื้อเชิ้ต เสื้อมีปก นุ่งกางเกงขายาว สวมถุงเท้าและรองเท้าให้เรียบร้อย นะอันนี้คือในฐานะที่ เป็นนักเรียนไทยพุทธนะ ก็จะต้องไปวัดนะครับก็ต้องแต่งกายตามที่ครูพูดเมื่อกี้นะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับวาดรูปการแต่งกายให้เหมาะกับสถาน ศึกษาก็คือการปฏิบัติศาสนกิจที่มัสยิดนะครับแล้วระบายสีให้สวยงามนะครับยกตัวอย่าง นี่สำหรับผู้ชายนะครับ ตัวอย่างสำหรับผู้หญิง ใช่ไหมครับ เราไปมัสยิดเราแต่งกายอย่างไรนักเรียนก็วาดรูปตัวเองนะวาดรูปตัวเอง นะครับใส่อย่างไรก็วาดไปเลยแล้วก็ระบายสี นะครับแล้วก็ส่งมา ในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอสอนเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์